เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแบบนี้ เพื่อนๆเกษตรกรมักพบเจอปัญหาพืชไม่โต ระบบรากมีปัญหาดินไม่ร่วนซุย ดินแห้งแล้งในช่วงฤดูหนาวที่แดดแรง รู้ไหมคะสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะอะไร ชมคลิปนี้ต่อได้เลยค่ะ เกษตรกรมักพบเจอปัญหารากไม่ดี ดินเกรดต่ำรากไม่ดีไม่ได้หมายความว่ารากไม่สมบูรณ์ หรือรากไม่อ้วน รากไม่ดีหมายถึงการแตกใหม่ของระบบรากเกิดขึ้นน้อย อาจจะได้จากภาวะแทรกเข้ามา ด้วยเรื่องเชื้อรา หรือปัญหาน้ำท่วม ปัญหาการทำสารที่ไปกดระบบรากทำให้ระบบรากไม่ดีไม่มีการแตกใหม่ แต่เมื่อมันเกิดที่ระบบรากเราจึงมองไม่เห็น เพราะมันอยู่ในดิน ดังนั้นเราต้องกระตุ้นให้รากแตกใหม่ได้ดี ดินก็ต้องดีด้วยค่ะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะคิงแกนผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด สารปรับสภาพดิน เสริมการเจริญเติบโตสูตรเข้มข้นพิเศษ ช่วยเร่งการสร้างรากใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ ที่ใช้ทางดินโดยตรง มีส่วนช่วยในการแตกรากฝอยทำให้เกิดการกระตุ้น ให้รากฝอยรากใหม่เจริญเร็ว ช่วยปรับดินที่เป็นกรดช่วยปลดปล่อยแร่ธาตุที่มีอยู่ในดิน ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุเดิมที่มีอยู่ตามธรรมชาติ หรือที่เราใส่เข้าไปใหม่ แนะนำตัวนี้เลยค่ะคิงแกน สามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินและการแตกรากใหม่ทำให้พืชสวนหรือไม้ผลมีความสมบูรณ์ และมีรากที่แข็งแรงพร้อมออกดอกออกผลได้อย่างเต็มที่ อัตราใช้ง่ายๆเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร ใครที่สนใจนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคิงแกน 1 กระปุกนะคะ ขนาด 500 กรัม ปกตินะคะ 799 บาท ลดเหลือ 299 บาทเท่านั้น เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ซื้อ 2 กระปุก จากปกติ 1,598 บาทนะคะ ลดเหลือเพียง 598 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ เราแถมฟรีให้อีกเลยค่ะ 1 กระปุก สั่งซื้อวันนี้นะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจนะคะ พิมพ์คอมเมนต์หรือทักแชทมาได้เลยค่ะ